ร้อยนะครับ รีโมทมาส่งแล้วก็จะเป็น ยี่ห้อ FlySky นะ ยี่ห้อรุ่น FS GT 3B นะครับ ก็ มา Open Box พร้อมกันเลยนี่จะมาใส่ TT-02 เนาะ รุ่นนี้มี เล่น Simulator ได้นะ ต่อ Simulator ในคอมได้ แต่น่าจะไม่ได้ให้สายมาด้วยนะครับ เปิดกล่องมาก็จะอย่างนี้เลย ก็อะไรยังไม่ครบนะ ก็เลยยังไม่ได้ประกอบเพราะว่าไม่อยากเขาเรียกอะไร ไม่อยาก อันนี้จะเป็น คู่มือนะครับ คู่มือ แล้วก็ตัวรีโมท หน้าตาค่อนข้างดี แล้วก็มาพร้อม receive 1ตัวนะครับ receive เสา แล้วก็ตัว Setup Receive นะครับ หน้าจอก็ใช้ได้ ปุ่มโอเคนะ ก็โอเค นะครับตั้งเสาอากาศมาครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวอันต่อไปเราก็จะมาประกอบเจ้า TT-02 แล้วก็จะเริ่ม setup ตัวนี้เข้าไปแล้วนะครับ